ส่วนเรื่องของพายุฝนฟ้าคะนองท่านผู้ชมต้องระมัดระวังกันโดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสานนะครับในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยฝนมาต่อเนื่องนะฮะแล้วก็พายุโซนร้อนวิภาเนี่ยนะฮะก็มีผลเกี่ยวกับอากาศในบ้านเราด้วยนะฮะท่านผู้ชมก็มีผลในช่วงนี้แหละฮะ
อืม ค่ะ
สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคม
อืม
คือพายุวิภาไม่ได้เข้าไทยโดยตรงหรือว่าถ้าเข้าเนี่ยก็เข้าแบบหางๆปลายๆเลยนะครับแต่ว่ามันทำให้ลมพายุฝนในบ้านเราร่องมรสุมเนี่ยมันแรงขึ้นเพราะฉะนั้นเหนืออีสานเหมือนเดิมเลยนะฮะต้องระวังฝนถล่มน้ำท่วมในหลายพื้นที่นะครับพวกน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับท่านผู้ชมอันนี้ต้องระวังกันจน
ค่ะ อืม ค่ะ อา แต่ไม่สังเกตนะเวลาเขาเตือนเนี่ย
อืม
สิบ อย่าง สิบเก้าถึงยี่สิบสี่เนี่ยส่วนใหญ่อะฝนจะไม่มา
ครับ
สิบเก้า ถ้ากรุงเทพนะ แถวบ้านใหม่นะมันจะขยับไปยี่สิบยี่สิบเอ็ด
เอออ๋อใช่ใช่ถูก
อา
ถูก ก็ก็ต้องรอก่อนนะฮะก็เหนืออีสานก็จะได้รับผลกระทบก่อนนะครับตอนนี้น้ำเยอะในแม่น้ำหลากหลายสายเนาะแม่น้ำน่านแม่น้ำยม
ใช่ค่ะ อืม เห็นเขาบอกมีแม่น้ำน่านใช่ไหม ที่มันดูข่าวค่ะ
ถูก แม่น้ำน่านแม่น้ำยมแม่น้ำปิงนะฮะคือ
อืม
แม่น้ำในภาคเหนือเนี่ยน้ำค่อนข้างเยอะแล้วนะครับต้องระวังกันนะฮะโดยเฉพาะ
อืม
กลัวน้ำหลากนี่แหละเพราะว่าน้ำเนี่ยมันลงมาต่อเนื่องเลย
เดี๋ยวก็แผ่นดินไหวเดี๋ยวก็น้ำ
เออ
เดี๋ยวก็ฝน เดี๋ยวก็พายุเนาะ
ครับ
ก็ต้องดูแลกันให้ดีนะคะ